ไอ้ตัวภาพของนายกรัฐมนตรีอนุทิน รองนายกรัฐมนตรีธรรมนัส ที่กำลังถูกโจมตีอยู่ในขณะนี้ มันคือปลายเหตุ มันอยู่ปลายปัญหา เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ ได้สะท้อนให้เห็นว่า ผู้ใช้อำนาจรัฐ ที่รับเงินเดือนจาก ภาษีอากรของพี่น้องประชาชน รับงบประมาณ ซึ่งใช้เป็นวัสดุอุปกรณ์ ในการดูแลประเทศชาติ ซึ่งจ่ายด้วยเงินภาษีของประชาชนนั้น ไม่มีประสิทธิภาพ พูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือระบบราชการ ของประเทศไทยไร้ประสิทธิภาพ ทำไมมันถึงไร้ประสิทธิภาพ เพราะระบบราชการที่มันสั่งสมมาตลอด ไม่มีการปรับตัว ให้เข้ากับวิวัฒนาการทางสังคม และความเป็นไป ของสภาพแวดล้อมยังยึดถืออยู่แบบเดิม ดังนั้นที่เราเห็นก็คือคนที่ดำรงตำแหน่งในหน้าที่ราชการนั้น ทำงาน สักแต่ว่าทำ และ ทำ เพราะ จำเป็นต้องทำไม่ได้ทำ เพราะมีจิตสำนึกที่ต้องทำ สิ่งที่เห็นจาก ผลกระทบ หรือในช่วงระหว่างเหตุการณ์ ของน้ำท่วมใหญ่นั้นได้เห็นหลายอย่าง ได้สะท้อนหลายอย่าง ว่า ถ้าประเทศของเรา ไม่ ร้างกันไม่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงจิตใต้สำนึกกันเนี่ย สักวันหนึ่ง โอกาสที่จะเป็นประเทศไทย ที่เป็น ความหวังของทุกคนเนี่ย มันจะไม่เหลืออยู่ครับ เพราะ มันเน่าที่แก่นแกนของระบบการปกครองก็คือระบบราชการ คือผมต้องไล่เลียงอย่างนี้นะครับไอ้ตัวภาพของนายกรัฐมนตรีอนุทิน รองนายกรัฐมนตรีธรรมนัส ที่กำลังถูกโจมตีอยู่ในขณะนี้ มันคือปลายเหตุ มันอยู่ปลายปัญหาแล้ว ถึงจะมีนายกรัฐมนตรีที่ชื่อณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิวันนี้ สภาพก็ไม่แตกต่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรอกครับ เพราะอะไรครับ เพราะนักการเมืองเมื่อเข้ามาเป็นนายกเข้ามาเป็นรัฐมนตรี ข้อมูลทั้งหมด ที่จะนำมาสู่การตัดสินใจนั้นมันก็มาจากราชการนั่นไง ราชการเป็นคนเตรียม ข้อมูลในการตัดสินใจ ให้กับผู้บริหาร ก็เมื่อระบบราชการของประเทศไทยมันเหมือนปลวก มันกัดกินโครงสร้างจนพังหมดแล้ว เอาย่อเรื่องมากรณี น้ำท่วมใหญ่ภาคใต้โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย มันเริ่มต้น ที่ความไม่แน่นอนของกรมอุตุนิยมวิทยา เริ่มต้นที่การปล่อยเกียร์ว่างของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติซึ่งต้องมีหน้าที่เข้าไปจัดการเรื่องน้ำในพื้นที่ภาคใต้หลังจากที่ น้ำเหนือไหลมาถึงกรุงเทพแล้ววางแผนบริหารจัดการได้แล้ว เขาก็ต้องย้ายลงไปภาคใต้เพราะภาคใต้เข้าสู่ฤดูฝนและก็ยืนยันอีกทีหนึ่งครับ สำนักงาน ทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เนี่ยเกียร์ว่าง หลังจากมีการย้าย เลขาธิการสทนช.กลับไปอยู่สภาพัฒน์ แล้วก็ตั้งคนใหม่มาคนใหม่ยังไม่ได้เข้า ยังไม่ได้เข้าทำหน้าที่ เนื่องจากรอขั้นตอนตามกฎหมายอยู่ ทีมงานทั้งหมด หยุดไม่ทำหน้าที่ ไม่ทำหน้าที่เลย กลายเป็นว่าปล่อยให้ ทางพื้นที่ก็คือ กระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะผู้ว่านายอำเภอ แล้วก็ท้องถิ่น ว่ากันไปตามอำเภอใจ อยากจะโม้ อยากจะคุยโวโอ้อวดอยากจะแสดง ความเชื่อมั่นเพื่อเรียกศรัทธาทางการเมืองเหมือนที่นายก เทศบาลนครหาดใหญ่ได้ทำนั่น มันก็ล้วนแล้วแต่เป็นการแสดงตามอำเภอใจ เพราะตัวที่กำหนด ว่า อันตรายไม่อันตรายจริงน่ะก็คือสทนช.นั่นแหละ ไม่ทำหน้าที่ไง และสทนช.อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักนายกรัฐมนตรีมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานสำคัญที่จะต้องแจ้งหรือบอก ให้พื้นที่เตรียมรับสถานการณ์ล่วงหน้าและมีคำสั่งให้รับสถานการณ์ล่วงหน้า แต่เมื่อ ไม่ทำงานมันก็ออกมาในสภาพว่าต่างคนต่างทำมั่วไปหมดไร้แผนเพราะระบบราชการมันมีแต่ปวกมันเน่าใน ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามาสั่งอพยพตอนที่น้ำท่วมแล้วมันจะ อพยพไปไหนแล้วมันออกไม่ได้อะ มันออกไม่ได้ครับ โศกนาฏกรรมใหญ่จึงเกิดขึ้น มีการประมาณว่าผู้เสียชีวิตอาจจะพุ่งทะลุ เกิน500คน500รายซึ่ง ก็เป็นโศกนาฏกรรมใหญ่มากนะครับ ในพื้นที่ภาคใต้ จาก แต่ละหน่วยงานจากสาเหตุที่แต่ละหน่วยงานไม่ทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่ มันถึงเวลาที่จะ ต้อง ล้างระบบราชการกันใหม่ ถ้าพรรคการเมืองใดยังคิดว่าระบบราชการแบบนี้ จะสามารถ พาชาติบ้านเมืองให้หลุดพ้นรอดพ้นอันตรายได้ผมว่าเป็นความเชื่อที่ผิดครับ ไอ้ที่มาย้ายนายอำเภอหาดใหญ่ ย้ายผู้กำกับหาดใหญ่เนี่ย มันเป็นเรื่องแค่ปลายเหตุ ถ้าน้ำไม่ท่วม เรา คนทั้งประเทศก็ไม่รู้เลยว่า มันมีแก๊งอาชญากรรมขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ใน อำเภอหาดใหญ่ โดยเฉพาะที่เขาเรียกว่าเขต8เป็นแก๊งอาชญากรรมใหญ่ทั้งค้ามนุษย์ ทั้งเว็บพนันออนไลน์ ทั้งค้ายาเสพติดทั้งปล่อยเงินกู้ นี่ไงครับ มันไม่สมควรจะย้ายเฉพาะผู้กำกับ ของหาดใหญ่ มันต้องย้ายทั้งผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดหาดใหญ่ มันต้องล้างทั้งระบบเนี่ย คือความเน่าเฟะ ที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ ไอ้ ออกมายิงกู้ภัย ออกมาข่มขู่ออกมาอาละวาด มันเป็นเรื่องที่ สะท้อนให้เห็นว่า ตำรวจนี่ล้มเหลว ข้าราชการฝ่ายปกครองล้มเหลว ความเน่าเฟะจึงเกิดขึ้น วันนี้มันถึงคราที่จะต้องล้างบ้านล้างเมืองกันนะ อย่างเมื่อวานผมพูดไปเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ถ้านายกรัฐมนตรี ได้ใช้วิสัยทัศน์ในการ ออกคำสั่งเพราะนี่คือหนึ่งในนโยบาย 4 นโยบายสำคัญของรัฐบาลนะ รัฐบาล ได้แถลงผ่านปากของนายกรัฐมนตรีว่ามี4 นโยบาย เรื่องชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปราบแก๊งอาชญากรรม และก็เรื่อง ศูนย์เตือน ภัยพิบัติทางธรรมชาติต้องเตรียมการต้องแก้ สุดท้าย ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาก็ ยังไม่สามารถแก้ได้ เศรษฐกิจ แจกเงินเฉพาะ คนละครึ่งเฟสหนึ่งแล้วกำลังจะเริ่มเฟสสอง ส่วนปราบแก๊งอาชญากรรมยังทำไม่ได้ตำรวจชั่วยังเต็มอยู่นี่ตำรวจชั่ว ที่ปกป้องคุ้มครองแก๊งอันธพาลในพื้นที่เขต8เนี่ย ของ หาดใหญ่ ตำรวจที่ดูแล มันจะอยู่ได้ยังไงถ้าตำรวจไม่คุ้มครอง แล้วเรื่องภัยพิบัติเห็นไหมครับ สี่ด้าน รัฐบาลทำได้แค่เรื่องเดียวก็คือ เรื่องฟื้นเศรษฐกิจระยะสั้นลดค่าครองชีพโครงการคนละครึ่งแต่อีก3เรื่องสอบตก คำถามก็คือว่า กระแสเรียกร้อง ให้นายกรัฐมนตรีอนุทิน หรือแม้กระทั่งรองนายกรัฐมนตรีธรรมนัสรับผิดชอบนะ โดยการลาออก ซึ่ง ผมก็เชื่อว่า คำเรียกร้องนี้ จะไม่ได้รับ การตอบสนองจาก นักการเมืองในระบบนี้ ยากครับ ที่ ข้อเรียกร้องของประชาชน เวลานี้จะได้รับการตอบสนอง เอาละ ไม่มีทางลาออกหรอก แต่ เมื่อจะทนอยู่ต่อไป ก็ต้องอยู่พร้อมกับใช้ความกล้าหาญในการล้าง กำจัดปลวกในระบบราชการที่กัดกิน โครงสร้างของประเทศจนมันพังพินาศเนี่ยกล้าหาญไหม